สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ E250 นะครับ W207 นะครับ รถประมาณปี 2011 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ แล้วก็พอบิดกุญแจนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ แล้วก็พวงมาลัยล็อกนะครับพวงมาลัยไม่ปลดนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ ดึงกุญแจออกก็ไม่มีเสียงดูดนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ แล้วก็จะทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจอสาเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ เลยทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมได้ทำการ ลงทะเบียนนะครับ เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว Emulator นะครับ Emulator จะมีหน้าที่เข้ามาทดแทนล็อกคอไฟฟ้าเดิมนะครับ ประกอบเสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถแล้วก็เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์โค้ดในระบบ ให้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีโค้ดไหนโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on หน้าปัดรถนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปวิดีโอนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ พอพวงมาลัยล็อกนะครับ กุญแจบิดสตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ 082-616-6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ คันนี้นะครับ หลังจากใส่ Emulator เข้าไปนะครับ เวลาดึงกุญแจออก จับเครื่องนะครับ ดึงกุญแจออกนะครับ คอพวงมาลัยจะไม่ปลดล็อกนะครับ ก็จะหมดปัญหาเรื่องคอพวงมาลัยล็อกอีกนะครับ แล้วก็เวลาแก้ไขก็จะแก้ไขง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ